สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนิดนิดาวันอัศวทวีโชค Nid Mahuizhen ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะ อยากจะพูดคำว่าหนังสือพิมพ์นะคะ เป็นภาษาจีน เราจะเรียกว่า เป้าจือ เป้าจือ และเรานะคะสามารถพูดเป็นประโยคได้ง่าย ๆ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะบอกว่า คุณพ่ออ่านหนังสือพิมพ์นะคะ ภาษาจีนเราจะพูดว่า爸爸看报纸。爸爸看报纸。爸爸ก็คือคุณพ่อนะคะ看แปลว่าอ่านค่ะ และเป้าจือแปลว่าหนังสือพิมพ์ค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ爸爸看报纸คุณพ่ออ่านหนังสือพิมพ์นั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ อย่าลืมติดตามชมกันค่ะ ว่าภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากกันอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ใจเจียน